อันนี้ก็พริกอีกต้นหนึ่งนะคะนะก็ตัดยอดไปเพื่อเลี้ยงตัวแม่นะคะ ปลอดสารถ้าตัวแม่ไม่แข็งแรงโคนเขาขาวแข็งแรงแล้วนะคะ เขาจะยอดดกแค่ไหนเขาก็เอาอยู่นะคะปลอดสาร แต่ถ้าตัวแม่ไม่แข็งแรงนะคะรากฝอยไม่เยอะลำโคนไม่ขาวนะคะ ข้างบนจะมาดกเหมือนเคมีมันจะเอาไม่อยู่นะคะ เขาจะร่วง ดอกยังไงก็บล็อกไม่อยู่ แต่ถ้าเขา ลำขาวแก่แล้วนะคะ เขาจะดกปลายแค่ไหนก็ เอาอยู่ติดลูกดีนะคะ นี่น้ำหมักเศษอาหารนะคะ แต่ว่าถ้าเซตนี่หมดแล้วนะก็จะตัดยอดเหมือนกันนะคะ ตัดยอดแล้วเลี้ยง ให้ตัวแม่ได้กินนะคะ ตัวแม่เนี่ยคือกิ่งตัวแม่นะคะ เขาได้กินแล้วเขาก็จะปล่อยแขนงออกมาอีก คือให้ตัวแม่ไปเลี้ยง โคนข้างล่างปล่อยรากฝอยเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เลี้ยงตัวแม่ ตัวแม่ได้กินอิ่ม ตัวแม่ก็มาเลี้ยงลำก่อนนะคะ การที่ตัดทิ้งคุณสังเกตให้ดีๆนะคะ ถ้าคนทำสม่ำเสมอ พอเราตัดแล้วตัวแม่จะไปเลี้ยงรากฝอยก่อน เลี้ยงรากฝอยแล้วรากฝอยใหญ่เลี้ยงกิน มาเลี้ยงให้ลำโคนนี้ใหญ่นะคะลำโคนได้หลายกิ่งเนี่ยเขาอ้วนขึ้นเป็น1 นิ้วเขาถึงจะปล่อยแขนงออกมานะคะ ถ้าคนทำประจำเขาจะรู้เขาจะสังเกตนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ ดาวเรืองฝรั่งเศสกำลังออกตัวนี้เหมือนกันนะคะ มันผ่านไป3 เดือนแล้ว นาต้องตัดลงนะคะ2 นิ้วเพื่อเลี้ยงตัวแม่ให้ตัวแม่กินให้อ้วนทุกกิ่งนะคะ แล้วตัวแม่ก็จะปล่อยแขนงออกมาเอง ตัวแม่เขาจะเลี้ยงลำเขาจะใหญ่ก่อนนะคะ พวกนี้จะใหญ่ก่อนแล้วเขาค่อยปล่อยแขนงออกมาตามตาตุ่มตาของเขานะคะ เขาค่อยปล่อยแขนงออกมาตามตาตุ่มตาของเขานะคะเพื่อนๆ ถั่วก็ กำลังแตกแขนงดีค่ะ ข้างล่างก็ออกดอก ดีแล้วนะคะ แต่น้ำไม่ได้อยู่นะคะ ถั่วมันก็จะเป็นฝ่อแล้วไม่ได้รดน้ำหมักทุกวัน3 วัน นี่นะคะถั่ว ค่ะก็แค่นั้นค่ะเพื่อนๆ